โอ้โห บอกคนดูหน่อยแม่วันนี้ทำอะไร
ปลานึ่งอีกแล้ว
ปลานึ่งสมุนไพรครับรอบนี้แล้วก็นี่ผัก
อันนี้เป็นปลา
วันนี้มีความรู้สึกอยากกินอาหารอีสานครับ เอาแบบแซ่บๆนัวๆเลย ก็เลยมาจบที่เมนูปลานึ่งสมุนไพรครับ แล้วดูครับ โอ้โหถาดใหญ่ไม่มีครับ ได้แค่นี้แล้วผักอย่างเต็มกดปลาลงไป แม่ทำปลาเราก็มาตำเครื่องสมุนไพรในนี้ก็จะมีหอมแดงกระเทียมแล้วก็ข่าแล้วก็ใบมะกรูดครับ
ครับ
เสียอย่างเดียวขาดตะไคร้ตำไปตำมาพริกกระเด็นเข้าตาอีกอุ้ยเสร็จแล้วก็เอามาหมักใส่ปลาเลยราดซอสมีน้ำมันหอยน้ำมันพืชแล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำตาลฝาเขียวนิดหน่อยครับแต่เสียดายน้ำปลาร้าที่บ้านเราหมดก็เลยใส่ได้แค่นี้ครับแล้วดูครับใส่ลงไปโอ้โหจะปิดฝาหม้อได้ไหมเนี่ยราดเครื่องสมุนไพรที่เหลือลงบนตัวปลาครับแล้วก็นำขึ้นตั้งซึ้งนึ่งได้เลย แล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆครับปิดฝาหม้อไม่ได้ปลาตัวใหญ่เกิน <laughs> และนี่ครับพอปลาสุกนึ่งได้ที่เนื้อขาวนวลอ่องตองแบบนี้ก็เป็นอันได้เวลาไปกินข้าวกันแล้วครับแต่ก่อนอื่นเราต้องให้แม่ของเราชิมก่อนนี่เนื้อขาวๆเลยครับทุกๆคนอู้ยตาแต๋วไปเลยครับเนื้อปลาขาวๆสมุนไพรหอมๆรสชาตินัวๆกลมกล่อมกำลังดีแม่ถึงก็ต้องยกนิ้วให้เลยผมบอกได้เลยคำเดียวมื้อนี้อร่อยสุดยอด
ครับ
verygood จริงๆ